P9D ดิสค่ายyuppและ defjam ผ่านเพลง Bipolar Sky ซึ่งมีท่อนหนึ่งพูดถึงค่ายyuppและ defjam ในเพลง ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ และทาง namemt จากค่ายyuppก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกัน และแท็ก Facebook ส่วนตัวของ P9D อีกด้วยนั่นเอง แล้วข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลย P9D หรือนุ้ยป๊อกเก้าเด้งได้มีประเด็นดราม่าอีกครั้ง เพราะเพลงใหม่ที่เจ้าตัวได้ปล่อยออกมานั้น ในเพลงมีท่อนที่ดิสค่ายyuppและ defjam นั่นเอง ซึ่งเป็นท่อนภาษาอังกฤษสำหรับ Bipolar Sky มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของ P9D กับ 2 Duo Bad Boy อย่าง AD และ thaidog ซึ่งเป็นแทร็กโหมโรงเรียกน้ำย่อยจากอัลบั้มชุดที่ 4 ของเขา ที่มีชื่อว่า Everyday Heartbroken and the Coffee Machine โดยในอัลบั้มนี้ยังคงเป็น P8D ที่รับหน้าที่โปรดิวเองทั้งหมดทุกขั้นตอนการผลิต ซึ่งเนื้อหาในเพลงนั้นก็ได้พูดถึงคนที่ชอบว่าเขาต่างๆ นานา และยังดิสค่ายyuppและ defjam ด้วยนั่นเอง ซึ่งเพลง Bipolar Sky ใช้เวลาถ่ายทำเพียง 20 นาทีเท่านั้น ซึ่งประเด็นดราม่ามันอยู่ที่ว่ามีท่อนหนึ่งที่ดิสสองค่ายใหญ่ยักษ์อย่างyuppและ defjam ส่วนเพลงนั้นผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นั่นเอง ซึ่งท่อนที่ P9D ร้องนั้นมีท่อนภาษาอังกฤษสำหรับใครที่อยากรู้ความหมาย ผมจะแปะลิงก์ของเพจ Rhyme and Poetry ไว้ในใต้ description เหมือนกัน ไปหาอ่านกันได้เลย มีชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์ว่ามันช่างเสียดสีเหลือเกิน อีกคอมเมนต์คอมเมนต์ว่ายอมรับรามโคตรเดือดแต่ไม่น่าเลย มีทั้งชาวเน็ตคอมเมนต์ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยอีกมากมาย ทาง P9D ก็ได้โพสต์ว่ากลับมาอยู่ฝั่งเรียวตอนนี้ยังไม่สาย พร้อมแนบลิงก์มิวสิกวิดีโอเพลง Bipolar Sky และอีกโพสต์หนึ่งได้โพสต์ว่า อย่าลืมว่าวงการฮิปฮอปนี้ไม่ใช่ของพวกคุณกลุ่มเดียว ใครมาเสือกเรื่องส่วนตัวของผม หน้าอินหน้าผมผมก็ได้หมด ซึ่งแน่นอนทาง namemt ก็ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเหมือนกันว่า fuck เลี้ยว P9D พร้อมแนบลิงก์เพลงตีกันทำไมที่ได้อัตตามา featuring ด้วย และได้คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ว่า เห็นชอบเปิดประเด็นเรียกยอดวิว กูขอลองมั่ง แต่กูไม่เลี้ยวแบบแม่งนะ ไม่เฟี้ยว ฮ่าฮ่าฮ่าชาวเน็ตแห่มาคอมเมนต์มากมาย ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ แล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร จะมีการตอบกลับจากใครหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไป ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็กด subscribe ไว้เลย สำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ